แพะเด็กแรกเกิด ที่ฟาร์มฉีดอะไรบ้างไหมนะครับสำหรับตัวนี้นะแล้วก็ตัวที่ผ่านมานะครับ ก็ หลายๆท่านสอบถามกันเข้ามานะครับ ฉีดธาตุเหล็กไหมฉีดวิตามินไหมนะครับแล้วก็ฉีดอะไรบ้างนะครับก็ผมขอตอบรวมๆนะครับก็แพะที่เกิดใหม่ที่ฟาร์มนะครับส่วนมากจะไม่ค่อยฉีดอะไรนะครับ แต่เน้นให้กินนมน้ำเหลืองนะครับ หนึ่งถึงสามชั่วโมงแรกนะครับเพราะว่านมน้ำเหลืองนะครับมี ทั้งคุณค่าทางอาหารโปรตีนคาร์โบไฮเดรตแร่ธาตุต่างๆนะครับครบครันนะครับ แต่ต้องให้กิน หลังคลอดนะครับ หนึ่งถึงสาม ชั่วโมงนะครับลูกแพะแข็งแรงแน่นอนนะครับ แล้วก็อีกอย่างนะครับการฉีดนะครับฉีดวิตามินฉีดธาตุเหล็กนะครับ ที่ฟาร์มจะไม่ค่อยฉีดนะครับยิ่งธาตุเหล็กไม่ฉีดเลยนะครับ อ่า ย้ำนะครับธาตุเหล็กที่ฟาร์มไม่ได้ฉีดเลยนะครับถ้าเกิดจะฉีดนะครับก็ฉีด B complex หรือว่าวิตามิน B รวมนะครับ ในกรณีที่ลูกแพะไม่แข็งแรงนะครับเช่นนะครับเขาอยู่ในถุงน้ำคร่ำนานเกินไปนะครับหรือเขาคลอดยากนะครับ ในกรณีนี้เราจะฉีดนะครับก็ฉีด ผมจะมีสลิงหนึ่งมลนะครับ สลิงเข็มยาวๆเล็กๆนะครับแต่ว่าผมจะใช้แค่ ศูนย์จุดสอง หรือ ศูนย์จุดสาม นะครับของสลิงหนึ่งมลนะ นะครับใช้แค่นั้นนะครับฉีดใต้ผิวหนังของแพะเด็กแรกเกิดในกรณีที่แพะไม่แข็งแรงนะครับแค่นั้นนะครับแต่ถ้าเกิดตัวไหนออกมาคลอดปกตินะครับที่ฟาร์มจะไม่ฉีดเลยนะครับย้ำนะครับ ที่ฟาร์มจะไม่ฉีดเลยนะครับแล้วก็ย้ำอีกทีธาตุเหล็ก นะครับหรือว่าพวก ที่เกี่ยวกับ พวกธาตุเหล็กต่างๆ ที่ฟาร์มไม่ฉีดเลยนะครับ ย้ำนะครับที่ฟาร์มไม่ฉีดเลยนะครับก็ลูกแพะเขาจะแข็งแรงเองได้นะครับถ้าเกิดเขาได้กินนมน้ำเหลืองที่เพียงพอ นะครับในช่วงแรกเกิดนะครับ แค่นั้นแหละครับ นะครับฉะนั้นนะครับสิ่งที่เราต้อง อ่าดูนะครับก็คือลูกแพะแรกเกิดเป็นยังไงนะครับได้กินนมน้ำเหลืองพอไหมแล้วก็แม่เขามีนมน้ำเหลืองที่มากพอไหมแม่เขาสุขภาพดีไหมหลังจากคลอดนะครับแค่นี้พอนะครับสำหรับคนที่ถามกันเข้ามานะครับก็หวังว่าคลิปนี้ จะตอบปัญหาคาใจพี่ๆหลายท่านได้นะครับบ๊ายบายฝากติดตามนะครับหินแห่ฟาร์มไว้ด้วยนะ